โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น FC จากทางบ้านนะครับผมได้โอนเงินสดครบเต็มจำนวนก่อนที่จะมาดูรถกับทางเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณ FC นะครับผมที่ไว้วางใจนะครับผมโอนเงินสดครบเต็มจำนวนมาก่อนที่จะมาดูรถ ก็ต้องบอกเลยว่า CRV นะครับผมทางร้านเราขายดีจริงๆครับผมก็ FC หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมหรือว่า CRV สวยๆแบบนี้นะครับผม มาเลยครับผม PP Auto Car ยินดีต้อนรับครับผม คันนี้เป็น Honda CRV ปี 2005 ออโต้รหัสตัวถัง 588 ภายในเป็นตัวพิเศษด้วยครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่นครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรอนะครับผม โอเคครับผมเราก็มาต่อพรบต่อภาษีให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็บอกเลยว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มครับผมแถมให้ทุกรายการ 24 รายการไม่มีพลาดครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราต่อพรบต่อภาษีกันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมเราก็มาจัดน้ำมันเต็มถังขับกลับใต้กันชิวๆครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งบริการดีๆจากทาง PP จัดให้นะครับผม เต็มถังไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมแต่ทาง PP เต็มใจเติมให้ครับผม โอเคครับผมก็ 972 บาทถ้วนนะครับผม PP Auto Car ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดครับผม โอเคครับผมหลังจากเติมน้ำมันเสร็จเราก็มาส่งลูกค้านะครับผมถึงที่ลูกค้าบอกว่าไม่ถนัดขับรถในกรุงเทพทางเราก็จัดให้ครับผม
สวัสดีครับนิวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เรามาส่งเนาะ ส่งถึงที่ครับผม
มา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ